เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะ ยกเลิกการคุ้มครองชั่วคราวแล้วและให้ชูวิทย์วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ หลังจากนี้เป็นต้นไปชูวิทย์ก็สามารถวิจารณ์ภูมิใจไทยได้อย่างเต็มที่แต่อย่าลืมนะ วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ภูมิใจไทยเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องศาลได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะ สมมติวันนี้คุณชูวิทย์พูดเขาก็ฟ้องหนึ่งคดีพรุ่งนี้พูดอีกเขาฟ้องหนึ่งคดีเขาสามารถฟ้องได้ทุกวัน ทั้งหมิ่นประมาท แล้วก็คดีละเมิดฟ้องได้ทุกวันเลย นะครับนะส่วนใครจะแพ้ชนะก็เป็นหน้าที่ของศาล นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ ต่างคนต่างมีสิทธิ์ในการฟ้อง และต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องเคารพสิทธิ์ของบุคคลอื่น ชูวิทย์มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ภูมิใจไทยได้อย่างเต็มที่แต่ต้องไม่ละเมิดกฎหมาย ต้องไม่ใส่ร้ายต้องไม่บิดเบือน ต้องไม่นำข้อมูลเท็จใส่ร้าย ต้องวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ถ้าเฮียชูวิทย์ วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าไม่สุจริต บิดเบือนคุณชูวิทย์ก็ต้องรับผิดชอบ นะครับนอกจากนี้ในช่วงนี้มีการเลือกตั้งก็จะมีกฎหมายเกี่ยวเรื่องการเลือกตั้งสส ใครใส่ร้ายทำลายคะแนนนิยมก็มีความผิดมีโทษจำคุก นะครับมีโทษจำคุกนะครับมีโทษจำคุกอย่าลืมนะใครไปใส่ร้ายพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคไหนแล้วแต่ ใส่ร้ายทำลายคะแนนนิยมก็มีความผิด นะครับมีโทษจำคุกตามกฎหมายเลือกตั้งสสสวนะหลายคนอาจจะไม่ทราบ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับ นะวันๆก็ด่าพรรคการเมืองพรรคนั้นพรรคนี้นะถ้าไปใส่ร้ายเขาก็มีความผิดเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายการเลือกตั้งสสนะไอ้ส่วน คดีแพ่งละเมิดก็ฟ้องศาลแพ่งไป นะครับมีสองส่วนนะครับ กระท่อมกับกัญชาถือเป็นยาเสพติดไหมครับ จริงๆมันคือยาเสพติดปัจจุบันนั้น เท่าที่ผมทราบนะปลดออกจากยาเสพติดแล้ว นะครับปลดออกยาเสพติดแล้วนะครับ นะ นะฮะสวนคุณชูวิทย์จะจบแบบไหนครับ ตอบยาก เมื่อเช้าผมฟังท่านผู้ว่า กรุงเทพพูดนะฮะก็ให้ปลัดกระทรวงให้ปลัดกรุงเทพมหานครตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะพิจารณาว่าสวนคุณชูวิทย์ เป็นสาธารณ สมบัติของแผ่นดินหรือเป็น ทรัพย์สินของคุณชูวิทย์ตอนนี้เขากำลังดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ นะครับแล้วก็ ผลเป็นอย่างไรก็คอยติดตามผมก็ไม่รู้นะ ว่าสวนคุณชูวิทย์เป็นของคุณชูวิทย์หรือเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ก็มีหน้าที่ติดตามข่าว นะครับถ้าคุณชูวิทย์ นะไม่เคยยกที่ดิน ให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ดินก็เป็นของคุณชูวิทย์แต่ถ้าคุณชูวิทย์เคยแถลงข่าวว่า ยกที่ดินสวนชูวิทย์ให้เป็นสาธารณประโยชน์ของแผ่นดินให้ประชาชนใช้ร่วมกัน นะครับถ้าประกาศแค่นี้ที่ดินก็ตกไปเป็นของกรุงเทพมหานครทันที โดยไม่ต้อง มีการจดทะเบียน นะครับไม่ต้องจดทะเบียนเลยนะตกเป็น ของกรุงเทพมหานครทันที นะครับ และกรุงเทพมหานครก็ไม่ต้องมา แสดงเจตนายอมรับสวนชูวิทย์เป็นของตนเอง นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปดูข่าวเก่าๆไปดูคลิปต่างๆว่าตั้งแต่คุณชูวิทย์ออกจากคุกมา คุณชูวิทย์เคยพูดไหม ว่าผมนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ขอยกที่ดินของกระผม ให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน นะครับก็ต้องไปดูคลิปต่างๆถ้ามีก็ถือว่าที่ดินนี้ตกไปเป็นของกรุงเทพมหานครทันทีที่พูดจบ นะแต่ผมไม่ทราบ ข้อเท็จจริงว่ามีหรือไม่มี ก็ดูกันต่อไปนะครับอันนี้คือให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกทนายเดชาไม่ใช่ผู้พิพากษา ที่จะมาตัดสินอะไรใคร นะครับอันนี้คือว่ากันตามกติกาท่านถามมาเราก็ตอบไปนะครับชัดเจนนะครับ นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายถามนะครับเป็นรายการทางด้านกฎหมาย นโยบายเพื่อไทยแจกเงินดิจิทัลคนละ 10,000 บาททำได้จริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะ มันก็มีความเห็นสองฝ่ายเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาทำได้ ใช้เงินแค่500,000 ล้าน นะลดรายจ่าย แล้วก็หาเงินเพิ่ม เขาว่าอย่างนั้นนะ ถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อ นะผมไม่เชื่อ นะคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่าเนี่ยแจกคนละหมื่น ใช้เงินภาษี500,000 ล้านเนี่ย นะครับถามว่าผมยังไม่เชื่อว่าจะทำได้จริงนะ จนกว่าจะมีการทำจริงก็ต้องรอให้เขาเป็นรัฐบาล นะ บางคนก็เชื่อบอกทำได้เขาเคยทำมาแล้วอะไรเงี้ยว่าไปก็แล้วแต่ส่วนผมยังไม่เชื่อหรอกโอ้โหแล้วก็ ต้องอธิบายนะครับว่าจะไปหารายได้มาจากไหนเพิ่มขึ้น เพราะคุณจะเอาเงินภาษีไปแจก500,000 ล้านเนี่ย คุณต้องอธิบายว่า คุณจะไปเอารายได้เพิ่มเติมมาจากไหน เนี่ยต้องอธิบายตอนเนี้ยเขากำลังถามพรรคเพื่อไทยว่า คุณจะไปเอาเงิน500,000 ล้านมาจากไหนหารายได้เพิ่มอย่างไรเพราะคุณต้องไปแจกประชาชน500,000 ล้านเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคุณจะไปหารายได้เพิ่มมาจากไหนอันนี้ต้องตอบ สอง คุณจะไปตัดงบประมาณส่วนไหน นะไปตัดงบประมาณกองทัพเหรอตัดงบประมาณตรงไหนที่มีไขมันเหรอหรือส่วนเกินเหรออันนี้คุณต้องตอบให้ได้ นะข้อ3คุณได้ประเมินความเสี่ยงวินัยการคลังหรือยังว่าเนี่ยมันจะได้ผลไหมหรือเป็นการ เขาเรียกอะไร เป็นการโฆษณาหาเสียง เพื่อให้คนอายุ18ปีขึ้นไปเนี่ย นะมาเลือกคุณหรือเปล่าเพื่อให้แลนด์สไลด์นะครับอันนี้ก็สังคมก็ตั้งคำถามว่าตกลงอะไรยังไงแน่ นะครับนี่ก็ดูกันต่อไปนะครับว่ามันเป็นการกระตุ้นถึงและทำไมต้อง ให้ซื้อ สินค้าหรือใช้บริการใกล้ๆบ้านตามบัตรประชาชนไม่เกิน นะ4กิโล7กิโลอะไรต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องชี้แจง ถ้าชี้แจงไม่ได้ ก็เสียคะแนนนิยมเพราะว่าหลายพรรคก็มองว่า มันเป็นลักษณะเป็นการ เรียกอะไรเป็นการประชานิยมสุดโต่งก็แล้วแต่นะครับ นะก็ว่ากันไปนะว่ามันจะเป็นยังไง นะฮะ เสื้อลายดอกแซ่บมากครับอาจารย์นะวันหลังมีที่ดินอย่าให้ใครเข้าไปเหยียบ คนอยาก อะไร คดีผู้กำกับโจ้เป็นยังไงบ้างครับก็คดีผู้กำกับโจ้น่าจะถึงที่สุดแล้วนะ จำคุกตลอดชีวิตยังไงนะ กฎหมายที่ดินของชูวิทย์อากี้พูดไปแล้วนะครับ กฎหมายสอนให้คนใจดำใช่หรือเปล่า นะครับ สบายๆนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรอะไรต่างๆมีอยู่แล้ว อยากให้ ถามปัญหาข้อกฎหมายเพราะรายการ จัดโดยทนายความนะ ผู้กำกับโจ้โดนถอดยศหรือยังอันนี้ไม่ทราบครับ เพื่อไทยทำได้เพราะเคยทำมาแล้วโอเค ถ้าบ้านข้างๆหันคอมแอร์ใส่บ้านเราจนต้นไม้เราตาย เราตั้งกำแพงสูงกว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ เขาร้อนแล้วสิ แล้วเขาอ้างว่าร้อนเราต้องรับผิดชอบไหม ก็ถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ข้างบ้านใส่มาบ้านเราเราร้อนเราก็ให้เขาถอดนะครับ ถ้าเขาไม่ถอดเราก็ฟ้องศาลนะครับ ให้ศาลสั่งถอดครับ เพราะมันเป็นการ ใช้สิทธิ์โดยแกล้งหรือใช้สิทธิ์เกินส่วนคือติดตั้งได้แต่ควรติดตั้งด้านอื่นไม่ใช่มาทางบ้านเรา ก็ฟ้องได้ครับ ก็ไปหาทนายจ้างทนายฟ้องเป็นคดีละเมิด นะครับ ผู้กำกับโจ้อยู่ในคุกขายรถได้ไหมขายได้ ก็ทำหนังสือมอบอำนาจไงแต่หนังสือมอบอำนาจมันก็ต้องมีลายเซ็นของเจ้าที่ราชทัณฑ์รับรองด้วยนะ ต้องมีลายเซ็น นะครับ นะครับ โดนหญิงบริการหลอกโอนเงินแล้วบล็อกหนีเอารูปเขามาประจานได้ไหมผิดกฎหมายไหมคุณชาลี อย่าไปทำเลยเดี๋ยวมันผิดกฎหมายหมิ่นประมาทแล้วก็ PDPA นะครับ แจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจตามชุมชนทุกครัวเรือนยังดีกว่าซื้อเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์อ๋อ นะใครมีอะไรอยากถามก็เรียนเชิญนะครับ